สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันนี้แอดจะพาท่านผู้ชมมาตามตัวเลขจากคุณตานะคะคุณตาชื่อคุณตาสวรรค์นะคะ ซึ่งคุณตาก็เคยบอกถูกมาหลายต่อหลายงวดนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าคุณตาก็หาตัวยากมากๆนะคะเพราะว่าก็ก็มีคุณตาท่านหนึ่งนะนะคะมาเล่าให้ฟังนะคะว่า คุณตาสวรรค์นะคะเคยบอกคนที่อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ ถูกเกือบทุกงวดนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าคุณตาก็หาตัวคุณตาสวรรค์ยากมากนะคะเพราะว่า คุณตาสวรรค์ก็อยู่ไม่เป็นที่นะคะท่านผู้ชมแกก็จะไป เรื่อยเปื่อยนะคะท่านผู้ชมหาตัวยากจริงๆนะคะและก็เป็นคนที่ว่าบอกตัวเลขแม่นมากนะคะซึ่งล่าสุดนะคะงวดที่ผ่านมาก็บอกเก้าสองเม็ดเดียวนะคะ เก้าสองเม็ดเดียวนะคะแล้วก็มีคนถูกกับคุณตาเยอะมากๆนะคะท่านผู้ชม วันนี้แอดก็ได้มีบุญวาสนาจริงๆนะคะก็มาเจอกับคุณตาที่บ้านขยองนะคะท่านผู้ชมคุณตาก็มา เล่นที่บ้านขยองนะคะก็เลยทักทายกับคุณตานะคะคุณตาก็เลยเล่าให้ฟังนะคะท่านผู้ชมวันนี้แอดก็เลยอยากจะตามตัวเลขจากคุณตาสวรรค์ไปฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปเด็ดๆจากละออง
บอกเลยนะ งวดนี้เจ็ดแปดเนาะ
channel นะคะอยากได้เลขเด็ดเข้ามาดูที่ช่องละออง channel ได้เลยนะคะมีเลขเด็ดให้ท่านผู้ชมได้รับชมทุกวันนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณตาพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะคุณตา
เออสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับผมครับ
ค่ะ ได้ข่าวว่าคุณตาบอกตัวเลขถูกใช่ไหมคะ
ถูกครับ
อ๋อถูกมากี่งวดแล้วคะคุณตา
เออต้องไล่หมดเลยครับ
โอ้หลายงวดแล้ว
ครับ
อ๋อค่ะ
ตั้งแต่อยู่บ้านสนวน ออกจากบ้านสนวนย้ายไปที่อื่น
อ๋อ อ๋อส่วนมากคุณตาอยู่อยู่บ้านไหนคะคุณตา
คุณตาก็อยู่บ้านตาตุ่มเอง
อ๋อคุณตาอยู่บ้านตาตุ่มเนาะ
ครับ
แต่ว่าคุณตาก็จะอยู่ไม่เป็นที่เนาะจะ
ไม่เต็มที่
ไม่เป็นที่
เวลาเข้าทุกเลยเยอะ
อ๋อ
ถ้าตำรวจมาตามหา
อ๋อ อุ้ยตำรวจมาตามหาทำไมคุณตา
เออทุกเลยเยอะ
อ๋อคุณตาก็กลัวด้วยเนาะ
กลัวด้วยตาไปเลยเพื่อยเลยเลย
อ๋อ ตาก็เลยก็เลยไปเรื่อยเปื่อยเนาะ
เออเลยเปื่อยเลย
อยู่ไม่เป็นที่เนาะ
ไม่เต็มทีเลย
อ๋อ ค่ะคุณตาแอดก็ได้ข่าวว่าที่คุณลุงที่ขายไอติมค่ะ
ครับเบอร์นี่ถูกต้อง
ชื่อชื่อคุณลุงพงษ์เนาะ
ผงผงเออผง
คุณลุงพงษ์
เออ
คนขายไอติม
ขายไอติม
ค่ะแกมาเล่าให้แอดฟังว่าคุณตาสวรรค์บอกตัวเลขเคยถูกสามตัวมาแล้วเนาะ
ถูกแล้ว
อุ้ยใช่คนลุกเลยคุณตา
ครับ
อุ้ยเนาะ
ครับ
เขาบอกว่าคุณตาบอกตัวเลขถูกแต่ว่าหาตัวคุณตาไม่เจอค่ะเวลาก่อนหวยออกก็ว่าจะถามตัวเลขค่ะ
ครับ ครับ
ก็หายากมากๆค่ะคุณตา
หายาก ตาตาไม่สมควรอยู่ แต่
ไม่ตักแรงไม่ตักแรง
อ๋อ
เดินอยู่
อ๋อ
ใน ตามช่องจอมทำอะไรนั่นแหละ
โอ้ตาไป
ไปเรื่อยๆเพื่อย
ทั่วเลยไปช่องจอมก็ไปเนาะ
ครับ
โอ้ส่วนมากตาจะเดินใช่ไหมคะ
จะเดินครับ
เพราะว่าคุณตาไม่มีรถเนาะ
ไม่มีรถ
อ๋อ
ถูกเยอะตอนนั้น
โอ้งวดที่ผ่านมาคนถูกเยอะใช่ไหมคะ
ครับ
คนที่บ้านไหนคะถูก
เออบ้านตะตุ่มเนี่ย
อ๋อคนบ้านตาตุมถูกกันเยอะใช่ใช่ไหมคะ
ครับ เออ นี่บ้านบ้านไอ้ บ้านจรกเนี่ยก็ถูกเยอะ
โอ้บ้านจรกก็ถูกคุณตาก็บอกถูกใช่ไหมคะ
ถูกเลย
โอ้ยน่าเสียดายเนาะที่แอดหาตัวคุณตาไม่เจอเนาะ
ครับ ครับอันนี้เจอแล้ว
โอ้ยนึกว่ามีบุญวาสนาเนาะคุณตาเนาะโอ้ย
ครับครับโอ้บุญวัฒนามาเจอตา
ใช่อยู่ๆก็มาเจอกับคุณตาเนาะ
ครับครับผมครับ
ค่ะก็อยากจะขอโชคขอลาภกับคุณตาไปฝากกับ เอฟ ซี ค่ะ
เออครับครับเออ
คุณตาส่วนมากได้ตัวเลขมายังไงคะ
ตัวเล็กมัน ตอนนั้นมันออก มันออกมาตัวเล็กเออ แต่ตาบอกไปก็ ที่บ้านพนมเปญ
อ๋อ
บอกมา อย่าบอกใครนะ
อ๋อ จ้ะ
เลขสองตัวก็เลยผมบอก เก้าสอง
อ๋องวดที่ผ่านมาบอกเก้าสองเม็ดเดียวนะคะ
พอหมด อันนี้ อันนี้เขาบอกไว้
อ๋อ
เห็นว่าต่อต่อ
งวดงวดนี้เขามาบอกแล้วใช่ไหมคะ
บอกแล้ว
อ๋อ
ว่า เจ็ดแปด
งวดนี้เขาบอกเจ็ดแปดเม็ดเดียวใช่ไหมคะ
เขาเม็ดเดียวครับ
อู้คนคนที่มาบอกเป็นตาที่อยู่บนภูเขาเนาะ
ครับ
แต่ว่าน่าจะเป็นตาเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าป่าเนาะ
เจ้าที่เจ้าเขานั่นแหละ
แต่ว่าคุณตาสื่อสารได้ใช่ไหมคะ
แต่ ครับลงมาเล่นพี่น้องเรื่อยๆ
อ๋อ
ครับ
อ๋อแกลงมาหาคุณตาเรื่อยๆเนาะ
ครับ
แล้วก็มาบอกโชคกับคุณตา
ครับ
แล้วก็คุณตาก็แบ่งปันต่อเนาะ
ครับครับ
โอ้คุณตาสุดยอดไปเลยเนาะคุณตา
ครับแบบมา
สื่อสารกับเจ้าที่ได้นะคะท่านผู้ชม
เออเจ้าที่เจ้าทางผมบอกหมดแล้ว
อ๋อ
ครับ
อ๋อค่ะ
เชนไวหมดแล้ว
อ่ะ เจ็ดแปดเนาะ
อ๋อเส้นไหว้หมดแล้ว
ครับ
กินตามไปอ่านกินตามไปเลย
อ๋อเวลา
เขากินแต่น้ำสม
เวลา โอ้ซื้อ
กับ น้ำหวาน
โอ้ซื้อน้ำส้มอ๋อ
ซื้อให้แล้ว ภูเขานู่น
โอ้ตาไปเส้นไหว้มาแล้วใช่ไหมคะ
ครับเป็นไว
เวลาโชคดีแล้วคุณตาก็จะซื้อน้ำแดงน้ำส้มไปเส้นไหว้ใช่ไหมคะอ๋อ
ครับเอาไปแล้วครับ ครับเขาบอกเลยมาเนี่ยเจ็ดแปด
โอ้งวดนี้เจ็ดแปดเม็ดเดียวใช่ไหมคะ
เม็ดเดียวครับ
เจ็ดแปดแปดเจ็ดด้วยเนาะต้องกลับด้วยเนาะ
เนื้ออันนึงขอสามตัวก็
สาม
เขาเดี๋ยวก่อนว่า
โอ้สามตัวเดียวก่อนใช่ไหมคะอ๋อ
เดี๋ยวก่อนครับ เสือนี่เอสุก่อน
อ๋อซื้อสองตัวนี้ให้ถูกก่อนเนาะ
ครับเขาบอก
โอ้ยคุณตาเนาะ
ผมอยู่ที่นู่น
อยู่บนภูเขาเนาะ
โอ้โห
แล้วถ้าถูกแอดจะไปหาคุณตาที่ไหนเนาะเจอ
เจ๊ อยู่แถวๆนี้แหละ
<laughs> วันนี้คุณตาก็เพิ่งมาบ้านขยองเนาะ
ครับ
มาเมื่อวานใช่ไหมคะ
มาเมื่อวานครับ
มาเมื่อวาน
ครับ
อ๋อ มาเล่นบ้าน
เออเล่นมันพี่น้องอ่ะ
หลานเนาะ ญาติญาติพี่น้องนะคะท่านผู้ชม
ญาติพี่น้องครับ ครับ
แอดก็เลยได้มีโอกาสเจอกับคุณตานะคะ แล้วก็ขอขอโชคขอลาภกับคุณตาเนาะ
เออ ลูกตาลูกละเออ เออลูกหลานขอโชคขอลาภตาก็ให้แล้วเจ็ดแปด
อ๋อ อ๋อ
นะแหละ
จ้ะ
ทุกมัน
โอ้อยู่ๆแกก็มาบอกเลยใช่ไหมคะ
มาบอก
แก
นอนฝัน
อ๋อฝันว่ายังไงคะ
เอานอนปับครับ บอกหลาน ครับผม เจ็ดแปด
อ๋อ
เจ็ดแปด
ได้ยินเสียงกระซิบบอกแบบนี้บอก
เขียนคือซิบเลย
อ๋อ
แต่อย่าบอกใครนะ
อ๋ออย่าบอกใคร
เออ
อู้บอกตาว่าบอกตาว่าให้บอก เอฟ ซี ด้วยค่ะ เอฟซี
เออเออแต่
จะได้ถูกเนาะ
บอกเอ้เขาก็รู้เลยเลย
อ๋อ ค่ะเนาะ
พูดนี้เขาก็ได้ยินแล้ว
นั่นนั่นแหละถ้าถ้าแอดถูกเดี๋ยวแอดจะให้คุณตาได้ใช้บ้างเนาะคุณตาเนาะ
ครับครับผมครับครับ
เนาะ เอฟ ซี จะได้ช่วยกันแบ่งปันคุณตาเนาะ
ครับครับครับ
เพราะว่าคุณตาก็เป็นคนยากลำบากเนาะ
อ๋อลำบากจน
จะลำบาก
เออ
ยากจนนะคะ ท่านผู้ชมเนาะคุณตาก็ไม่มีบ้านอยู่เนาะ
เออ ไม่มีบ้านอยู่เลย
เป็นคนเร่ร่อนนะคะท่านผู้ชมไปเรื่อยเปื่อยนะคะ
ครับขอเร่ร่อนเดินไปเรื่อย ครับ
ไปนอนตามศาลาเนาะ
อืม
ตามศาลากลางหมู่บ้านนะคะ
เออ
ท่านผู้ชม
นะ
แต่ว่าคุณตาก็เป็นคนที่ว่าบอกตัวเลขแม่นมากนะคะสามตัวก็เคยถูกมาแล้วนะคะสองตัวก็ถูกนะคะ ถูกมาตลอดเลยเนาะคุณตาเนาะ
ครับทุกมาตลอดครับ
แต่ว่าหาตัวยากมากๆค่ะคุณตา โอ้
<laughs> คุณตา
เพราะว่าคุณคุณลุงพงที่ขายไอติมเนาะแกก็มาเล่าให้ฟังเรื่อยนั่นแหละ
ครับ เออเออนั่นเคยถูกเลย
นั่นแหละแกว่าตาสวรรค์บอกเลขถูก ตาสวรรค์บอกเลขถูกแกว่า
ครับ
หาตัวไม่เจอว่าจะถามตัวเลขนะ <laughs>
ให้แล้วตอนนี้เจ็ดแปดนี่ให้แล้ว
อ๋ อจ้ะวันงวดนี้ก็ได้เจ็ดแปดแปดเจ็ดเม็ดเดียวเนาะ
ครับไม่เดียวมันต้องถูกแน่
อุ้ยสาธุสาธุขอให้ถูกขอให้เข้าปังๆเนาะ
ครับ ครับมันต้องถูกแน่
อ๋อ
ตอนนั้นผม ตอนวันที่หนึ่งนะ
ค่ะ
เข้ากระซิบมา
อ๋อ
หลานครับ เก้าสอง
โอ้
เก้าสองโอมา
วันที่หนึ่งกระซิบบอกเก้าสอง
ครับเก้าสองอันนี้กระซิบอีก
เข้าตรงๆเลยเนาะ
เอออันนี้กระซิบใหม่เจ็ดแปด
อ๋อเป็นตาเจ้าที่เนาะ
เจ้าที่ผมเจ้าที่
อ๋อ แต่อยู่บนเขาเนาะ
ยิงเขาครับ
ตาเจ้าที่อยู่บนเขามากระซิบบอกตัวเลขเนาะ
ครับ
โอ้ยสาธุสาธุลูกหลานขอโชคขอลาภด้วยนะเจ้าค่ะ
ครับ
เนาะตาเนาะตาช่วยช่วย
เออเออถ้าทุกวันนี้เนี่ยเดี๋ยวสามตัวจะบอกให้
ค่ะสามตัวเนาะขอสองตัวสามตัวด้วยเนาะ
อันนี้ อันนี้ถ้าทุกสามตัว
อุ้ย
เออทุกสองตัว ทุกสองตัวแล้วสามตัวให้จะบอกให้
อุ้ยถ้าถ้าเข้าตาดังแน่ๆค่ะตาแล้วก็
ครับ
เอฟ ซี ก็จะแบ่ง
ตานางนี้ก็เห็นแล้วเข้ามา
อ๋อ โอ้ตานั่งสมาธิด้วยอ๋อ
อืม ข้างบนนั่งสมาธิ
อ๋อจ้ะ งวดนี้ก็มั่นใจเลยเนาะเพราะว่า
มั่นใจเลยหมดนี่
ได้ยินเสียงมาบอกเต็มหูเลยใช่ไหมคะ
ครับ
โอ้เนาะคุณตา
เข้มเลย ครับ
ค่ะค่ะแอดก็อยากจะโชคดีค่ะคุณตาเนาะ
ครับครับเออพอดีครับ
ข้างนอก
อ๋อ
เออเนี่ยวันนี้ถูกแน่เลย
ข้างนอกเกี่ยว
งวดนี้ถูกแน่ใช่ไหมคะอ๋อมั่นใจใช่ไหมคะ
เจ็ดแปด ถูกแน่เลย มั่นใจเลยเจ็ดแปด
โอ้เจ็ดแปด
เหมือนเก้าสองนั่นแหละ
อ๋อค่ะ อุ้ยสาธุสาธุขอให้เข้าปังปังรวยรวยยกช่องเนาะคุณตาเนาะ
ครับครับ
อ๋อค่ะอ่ะคุณตาอวยพรให้ เอฟ ซีหน่อยค่ะอ่อยปวดเลยค่ะ
เออเออสาธุ ให้มีโชคมีลาภเด้อลูละเอ้ย
ค่ะค่ะ
เออมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้น
ค่ะแล้วก็ใคร
ตาเกิดเดินเร่ร่อนอย่างนี้แหละ
อ๋อตาเป็นคน เดินเร่ร่อนเนาะเป็นคน
เออเร่ร่อนนอนตาม
พเนจร
อ๋อ
ที่ศาลาอะไรกลางแยก
<laughs>
ที่ถนนก็ได้
เออคุณตาอ๋อคุณตาก็เป็นคนยากลำบากนะคะท่านผู้ชมยากจนเนาะ
ต่าง ครับ
จะอยู่ไม่เป็นที่นะคะท่านผู้ชมหาตัวยากนะคะ
ครับ ครับ
วันนี้ก็ถือว่ามีบุญวาสนาจริงๆนะคะที่ไม่ได้ที่ได้มาเจอกับคุณตานะคะแล้วก็
ครับ อ๋อเนี่ยเรามาเจอตา
ได้ตัวเด็ดๆกับคุณตาไปฝากเอฟซี
ครับ
เนาะอ๋อค่ะ
นะครับครับผม
งวดนี้ก็ขอให้เข้าปังๆรวยๆยกช่องนะคะคุณตาค่ะวันนี้แอดก็ขอบคุณคุณตามากๆนะคะที่แบ่งปันแนวทางให้กับ
ครับครับ ครับ
เอฟ ซี ช่องละออง channel นะคะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะคุณตาสวัสดีค่ะค่ะสัวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีคร บผมสวัสดี